มื้อนี้ก็สิบสองเมษาเนาะ พี่น้องบ้านเฮาบ้านหนองไทร ลำเพียก ก็ออกมาซอยกัน ก่อเจดีย์ทรายเนาะ กำลังปรับปรุงกองทรายอยู่ตอนนี้ สิเอาลายใดแบบใด กำลังปรับปรุงกองทราย เพิ่นสิเฮ็ดแบบใดบุเฮ็ดแหลมๆขึ้นไปบ่นี่ คุณสวยก็สีดน้ำใส่กองทราย นี่ ดอกไม้กับดอกเข็มบ่นี่ดอกเข็มหรือดอกอีหยังนี่ ดอกเข็มกับดอกอีหยังนอนี่เนาะ เอามาตกแต่งให้มันงาม นี่ ซอยกันทำมาหากินอันนี้ก็เฮ็ดพวงมาลัยดอกดาวเรืองเอาไว้คล้องคอให้ซุ่มซุ่มผู้เฒ่ารดน้ำดำหัว ขอพรจากผู้เฒ่าเนี่ย อันนี้กำลังตกแต่งแล้วนี่ เริ่มแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างกองทรายแล้ว มองนี่เพิ่นก็เฮ็ดอีหยังหน่อย อันนี้เอ็นหยังหน่อยนี่ เต่าบ่
ลองแล้ว
ทางขึ้นทางขึ้นเขาคิดจะขูดเพิ่นว่านี่อันนี้อันนี้แค่ได้นี่ เพิ่นเฮ็ดแค่ล่อง ล่องอบตเฮ็ด อันนี้เตาคือเตาเพิ่นว่า นี่อันนี้ทางขึ้น ทางขึ้นเขาคิดจะขูดเพิ่นว่า ขึ้นไปเอาบุญ ไปเฮ็ดบุญนี่เห็นบ่ งามบ่ เขาท่าได้นี่ พูนน่ะนั่งล่ำมาแล้วพุ่นมาแต่ไกลเลยพุ่น เห็นนั่งล่ำบ่ได้แล้วก็ย่างไปเห็นตัว นี่ พ่อนยะยะยะไปพุ่น มักม่วนขนาดนอกเพิ่นนี่ บ่เมาก็ล่ำได้เด้นี่ คักขนาด เอาสู้ๆต่อไปพี่น้องบ้านเฮา ซอยกันทำมาหากิน อันนี้ก็ซุ่มผู้เฒ่า นั่งเบิ่งให้กำลังใจเด็กน้อยเนาะ คนมันหลายแล้วเนาะคนเฮ็ดหลายแล้วก็ มันแหย่กันเนาะ